คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับการวิเคราะห์สกอร์สูงแรกจากฟู่เฉินนะครับ 45 นาที ก่อนอื่นนะครับปาไปสรุปผลงานที่ให้ไว้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ เป็นลีกสวิตนะครับดิวิชั่น 1 คู่ระหว่างอีเวดอนนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ FC ธนูนะครับ หรือว่า FC ทูนนะครับ ก็ผลปรากฏว่าครึ่งเวลาแรกนะครับ ยิงกัน 2 ประตูนะครับ นาทีที่ 9 และ 34 นะครับ ก็นาทีที่ 9 ยิงในราคาครึ่งลูกน้ำล้นๆนะครับ ก็สามารถทำกำไรให้กับสมาชิกในกลุ่ม VIP ของเราไปได้นะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP เป็นกลุ่มฟรีนะครับ รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆ แบบนี้ก่อนใคร แอดไลน์มาได้ที่ @45over @45over มาขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ และนอกจากนี้นะครับทาง 45 นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวัน ค่าบริการเพียงวันละ 15 บาท ท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ด 5 คู่ต่อวันเพียง 15 บาทเท่านั้น ท่านไหนสนใจรับทัศนะแบบรายวันนะครับ สามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ @over168 @over168 กันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมพาไปชมเกมของลีกของนอร์เวย์นะครับทิปเปลิเก้ลงแข่งขันเวลาตี 1ตรงนะครับ เป็นการพบกันระหว่าง FK เจิฟนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของวาเลเลนกานะครับ เรามาดูผลงานตารางคะแนนในลีกของทั้ง 2 ทีมกันนะครับ เจ้าบ้านนะครับ FK เจิกลงแข่งขันในลีกไปแล้ว 15 เกม ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 10 นะครับ ยิงได้ 10 เสีย 30 ประตู ก็มี 11 แต้มนะครับ อยู่รองบ๊วยนะครับ หลังอันดับที่ 15 ของตาราง ส่วนทีมเยือนนะครับ ลงแข่งขันในลีกไปแล้ว 15 เกม ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 7 ยิงได้ 20 เสีย 24 นะครับ มี 20 แต้มอยู่อันดับที่ 9 ของตาราง ก็สถิตินะครับ คู่นี้ก็พบกันมาแค่ 2 เกม ก็เป็นฝ่ายเจ้าบ้านชนะ 1 และก็แพ้ 1 นะครับ เรามาดูสถิตินะครับ 10 ครั้งหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับ ก็ชนะแค่นัดเดียวเสมอ 2 แพ้ถึง 7 เกมนะครับ ส่วนทีมเยือนวาเลเลนกานะครับ ก็ 10 ครั้งหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 5 นะครับ เรามาดูราคานะครับ วันนี้แฮนดิแคปเปิดมา ราคาเปิดให้ทีมเยือนนะครับ เป็นฝ่ายต่อครึ่งลูก จ่ายน้ำ 1.04 ให้เจ้าบ้าน จ่ายน้ำ 0.86 ให้ทีมเยือนนะครับ ปัจจุบันราคาแฮนดิแคปได้มีการปรับขยับให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายต่อถึง 1.25 นะครับ ลูกควบลูกครึ่ง จ่ายน้ำ 0.88 ให้เจ้าบ้าน จ่ายน้ำ 1.02 ให้ทีมเยือนนะครับ เรามาดูสูงเต็มเวลานะครับ เปิดมาที่ 2.75 จ่ายน้ำ 0.93 ด้วยกันทั้ง 2 ฝ่ายนะครับเพราะทั้งฝั่งสูงและฝั่งต่ำนะครับ ปัจจุบันราคาสูงเต็มเวลานะครับ ได้มีการขยับไหลมาเป็น 3 ลูก จ่ายน้ำ 0.83 ให้ฝั่งสูง จ่ายน้ำ 1.03 ให้ฝั่งต่ำนะครับ เรามาดูราคาพูกันบ้างนะครับ ราคาพูราคาเปิดมาจ่ายให้เจ้าบ้านชนะ 4.20 นะครับ พูเสมอเต็มเวลาจ่าย 3.50 พูทีมเยือนชนะจ่าย 1.80 นะครับ ก็ปัจจุบันราคา พูนะครับได้มีการปรับขยับไหลไปแนวทางเดียวกันกับราคาแฮนดิแคปเลยนะครับ ก็คือจ่ายให้เจ้าบ้านชนะปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จ่าย 7.00 พู เสมอเต็มเวลาก็ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ จ่าย 4.75 พูทีมเยือนชนะปรับลดลงนะครับ จ่าย 1.45 นะครับ ก็จากเหรียญราคานี้นะครับ ผมจะให้ทัศนะว่าราคาพูชนะของหน้าบอลต่อจ่าย 1.45 ของบอลที่ต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับ ก็ยังไม่ได้การันตีนะครับ ว่าหน้าบอลต่อจะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้ แต่การันตีการมี 1 ประตูจากหน้าบอลต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเรามาลุ้นประตูที่ 2 จากทั้ง 2 ทีมกันนะครับ VIP วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรก FK เจิบนะครับ ครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับ เป็นกลุ่มฟรี รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆ แบบนี้ก่อนใคร แอดไลน์มาได้ที่ @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับทาง 45 นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวัน ค่าบริการเพียงวันละ 15 บาทนะครับ ท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ด 5 คู่ต่อวันเพียง 15 บาทเท่านั้น ท่านไหนสนใจรับทัศนะแบบรายวันนะครับ สามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ @over168 @over168 กันได้เลยนะครับ ก็ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ขอให้สมาชิก VIP ทุกท่านโชคดี ขอบคุณครับ